ขายแล้วจ้า
ไอ้น้ำหอยอะไรวะ
กดขาย
สวัสดีครับผมมีอโลน
ใครถามวะ
หอยหลอดเมียโลน
ใครถามวะ
เฮียละมึงจะเอาของแฟง
ตาเล็ดดับแน่ตานี้แม่งกาก
เงียบเงียบเงียบแดกขี้เหรอ
มึงไปหาพาเพื่อนเครียดไอ้แสบ
เฮียที่อะไรอ่ะ
อย่าลืมว่าแม่งมีกรอบคนเดียว
แม่งมีกรอบ
มึงรู้
กรอบกะโหลกกะลา
เงียบเงียบแดกขี้เหรอ
มีกรอบเหมือนกันด้วยกรอบน้ำเงินน่ะ
ไหนวะ
นี่ไงนะกรอบน้ำเงินบางๆน่ะ
โอ้โห เออช่างแม่ง
ขี้ตีนพวกมึงอะ
เงียบ
เงียบเงียบแดกขี้
เด็กกี้
<laughs> ใครมันคิด
ได้เริ่มแล้ว
มึงเอามาจากไหน
กูมาจากกลุ่มพวกผู้หญิงกลุ่มห้องครีมอะ
ฮะ ฮะ
แดกขี้
แล้วครีมเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
รู้จักหรอก ก็มันเล่นกันกูเข้ามาในสกายไง
อ๋อเดี๋ยวกูเอาลงเฟซแล้วแท็กกันด้วยป่ะ
ก็แท็กสิทุย
<laughs> บอกแล้วพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ตีนกูจริง
แล้วกูจะบอกเขาว่าเชิญกดดูที่นาทีที่เท่าไหร่สักนาทีอ่ะ
ๆกวนตีน เงียบเงียบแดกขี้
<laughs> เออเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จวะรู้สึกว่ากู96อยู่คนเดียว
เขาร้อยเต็มหมดแล้วนะ เก็บดาเวนให้ได้ก่อนเว้ย ดาเวนไม่กะโหลกกะลา
ปล่อย ปล่อยแจ็คตายด้วย
วาย
กูเก็บซากอะอะไรไม่รู้อะ
Fuck you bitch
อืม
ด้วยกัน
แบงค์เจออะไรวะไซด้าโอ้ไม่เกิดแล้วไอ้แบงค์
กูว่ากูโดนกดหนักๆเลยอะ
แต่ไซด้าเล่นยาก
เล่นยากแล้วก็กดก็ยาก
แต่ถ้ามันเล่นเป็นก็ชิหาย
ชิหาย ในการเล่น LOL นั้นคุณจะปรารถนาคนที่เล่นไม่เป็นที่สุดเพราะมันเก็บคิวได้ง่ายที่สุด
<laughs> ภาวนาแม่งเป็นอย่างนั้น ไหนตีโม่วะ
อยู่ในใจ
ถามจัน
อยากลองเป็นพระจันทร์ เอาอะไรไปดีวะ
อะไรก็ได้ที่มึงไม่ไปกู
แทงเนี่ย
อะไรก็ได้อย่าแย่งซีกูอย่าแย่งซีกู
ฟุกแทงไป
กลัวบวกแล้วมันจะแหลกอ่ะ
มึงก็ดูกูดิว่ากูแทงหรือเปล่า
เพราะกูปรับโลในการขาย
ไม่รู้เอาโดนลันเบดไปแล้ว
ปรับโคตรโลเลย อ้าวเดินมา
กูว่าโดนลานเบดเลย
ว้ายตีเบาอ่ะ โหลกโหลก
ปากดีจริง
1-1ได้นะ
มาออกเกมเลย
<laughs>
มาแบ็คมา เอาสตันมาวะเนี่ย
ฮะให้กูขึ้นไปด้วยอ่ะให้กูขึ้นไปด้วย
ยัง ผมชอบอัพสตันตรงป้อมประกันครับ
ไม่ต้อง
อัพตันครับ เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวตาย
พระเอกรู้จักว่าไม่ตายหรอกไม่โง่
งั้นไม่ไป
เอานั่นไงเลนก้าเลนก้าเอาไงดีเอาไงดีเลือดมึงลงแล้วเยอะแล้วเลือดมึงไปเยอะโอ้โห
เอา ไม่ทันว่ะ ไอ้ ตันไม่ทัน อัพอะไรมาวะพวก
อ้าว
รอแหลม
อัพสาม
เดี๋ยววอลวิกปาไม่ใช่
อัพหนึ่ง
โอ้มันท็อปเราหนา
อืม มันท็อปใช่โอ้คิวสบาย
มึงต้องรีบข้าม รีบข้าม
มึงไปเดินให้ป้อมยิงก่อนเดี๋ยว
โชว์โชว์โชว์เหนือ
บอมยิงปุ๊บวอลวิกโผล่มามึงตายจบเลย
โอ๊ย มันปากหวานจังวะ
ยังคิดว่ายัง
ไอ้แม่งไม่มีอันตีเหรอ
อะไรนะ
อันตีเหรอ
เวลหนึ่งวันป้าคุณมีอันเตีย
เอาละ
หวาดดีป่าวะเดี๋ยวเวลสามค่อยไปหวาด
กลางหายใจ
นี่ปากละปากละตีอยู่ที่ ตีสิ
มันมาแล้
อ้าว
ปัน
ว
อ้าว
ไม่ทัน
เวทแรงสัสๆเลยเย็ดเข้
โอ้ดูคำพูดมันโคตรแรงเลยนะ
กูตกใจ
สวัสดีครับวันนี้พบกับโอมีอโลนไทยเลย
เอ้ย
เงียบเงียบแดกขี้
แต่ขี้
เออ
เดี๋ยวเตรียมดึงมันมาโซเดบะฮอม
ได้ไป
ดึงเลนก้านะไม่ได้ครีปนะจ๊ะ
ผมคิดว่าผมคงต้องสงบเสงี่ยมชิบหายเลยตอนนี้
ทำอะไรของมึง
อ้าวไม่โดนอะไรวะ
แง่แง่โดนกดมันเล่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อ่ะใครโดนเฟิร์สกันกินขี้
ใครโดนเฟิร์สมาจูบตูดกูเลย
ใครโดน
อ๋อกูเล่นแล้วอันเนี้ย
ดาเวนกับวีข้างล่างสถานการณ์เป็นไงวะ
ยำแย่กูรัดคีย์ไม่ได้เลย
ถามข้างล่างไม่ถามมึง
มึงเป็นใครเหี้ย
เฮ้ยมันกดว่ะ
เออเห็นฟิลเดนใบเคทลีนยิงฟรี
เฮ้ยรัดคีย์ไม่ได้เลยเว้ย อุ้ย
แป๊บนึงปักหวัด
โอ้ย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 ไอ้เย็ดแค่
เยอะ
โอ้ไม่นะฉันโดนกด
ไม่แหลกหรอแบงค์
ไม่แหลกอ่ะ
ไม่กูแหลกวะ เลนก้าไม่มีซับเทน
เอ้ย เอ้ยมึงก็ตอดกูจังวะไอ้หอกหัก เอ้ย ไอ้สัตว์
บนอะไร บนลาย ไอ้ฟุกทำอะไรวะ
ชักว่าวอยู่ เงียบเงียบแดกขี้เหรอ นั่นเงียบเลย
มึงไม่หาพาเพื่อนเครียดเหรอ
กูขำคนเดียวก็ได้สัตว์
ช่วยผมด้วยช่วยกูด้วย
เดี๋ยวเข้าป่าแป๊บ <laughs> ไปช้อปปิ้งในป่าแปะ
เดี๋ยวโดนหนังโป๊ครับ
โอ้ไม่อยากออก
แม่งท็อปแม่งเวลไวกว่า
ฆ่ามันได้เราสอง
เอ้ยผลักกูทำไม ผลักกูทำไม
ไอ้ยะแดกขี้ครับ
ข้างล่างรอเลย
วีแดกขี้ครับตานี้
มาจูบปูดกูเลยไป
เออไว อ่านวีอีกแล้ว
ชีวิตมึง รันทดจริงๆ
อนาจิตเซ็งเป็ดว่ะ
นึกว่าเลดก้าอยู่ในป่า
เป็นกล้าปกติมันจะอยู่ในป่ามันจะเก่งใช่ป่ะมันโดนกดไอ้เหี้ย
โอ้ย
มิดหลอก
เอ้ย
แต่มันท็อปดีเหมือนกันนะเว้ยอ้าว
กูได้ตายแน่ๆเลยวะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอาตัวข้างหน้าดิ
เอาอยู่
ตัดเออ
อุ้ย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 เอาไงดีว่าข้างบนนั่นน่ะ
จูบตูดกูเลยนะ
โอ้โหโอ้โหไอสัตว์โอ้โหไอสัตว์โอ้โหเกือบตายเอ้ย
เออ
นี่รอ
จูบตูดกูเลย เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง
อยู่เดินตาย โอ้รอ
โอ้ยตรงกลาง
ไอ้ยาได้รูนแดงครับ
ไม่ไหว
เพิ่งเกิดได้รูน
ใช่เหรอ
เออ ใหม่ๆเลยนะ อ๋อมันอยู่ในป่าทำไงดี
ทำใจเพื่อน
เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาเฮ้ย เอาตายให้กิฟตีตาย
เฮ้ยอะ เย็ดเคแม็กเรา2 คิวแล้วเว้ย
เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของชีวิตฮะ
ฉายาของเขาก็คือบุรุษที่มีควยห้อยๆและใกล้กันอยู่แล้ว
เฮ้ยเธอเดี๋ยวผู้เฒ่าเถิกเดี๋ยวเอ้ยมานาหมด
กลับบ้านไปเลยจะได้เวล
มานาหมดมานาหมด
ข้างล่างแม่งน่าเด็กเพราะว่า
โอ้โห โอเคลินอียะ
ถึงไปก็ไม่ได้คิวว่าไอ้เหี้ย กลางหายจ้ะ
เด็กเด็ก เด็กยัง
ไม่รู้
เวลวาดมาเนี่ย
มันมาแล้ว
เฮ้ยแจ็คออกเวทใช่ปะวะ
กูก็
อุ้ย
เอ้ยอย่างเงียบดิ
อุ้ย
<laughs> อย่างเงียบดิ
เอ้ยเอาดิ
จะเอาเวทออก
เอาดิเอามึงดิเอามึงดิเคาน์เตอร์สวนกลับวะเอาดิ
กูไม่หาเวท
แป๊บนึง เอากรอบไปด้วยเหรอ
This is your turn เอ้ย my turn ไอ้เหี้ยพูดผิด
ตัวเทิร์น วายตกอังกฤษนี่วะ
ไอ้เหี้ยดีเลยอ่ะ
วัดป่ะ วัดป่ะ
ได้หมดอ่ะ
อุ้ย ตันกูดิ
ไอ้เหี้ยเงือบอยู่
พุ่งไปเลยเวล5เนี่ยมันเวล6แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวทำไมตูเดินไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมึงไม่ช่วยกูถามจริง
<laughs> ไม่เมื่อกี้มันไปเลนกลาง <laughs> โอ้ชิวๆฟุกคอปกับท็อป
ตอบพี่เหรอกูสู้ไม่ได้
มันเสียแฟดไปอย่างวะ
ลองเวล6ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวร้อง
รู้สึกว่ามันมีแฟด
ร้องอะไรวะ
นะอ่ะ เกี่ยวเหี้ยอะไรกัน
เอ้ย แม่งมีฮิว หลอดเหลืองแม่งเต็มละเดี๋ยวไปหลอดเหลืองแม่งเต็มแม่งฮิวชัวร์
โอ้โห
นั่นไงฮิว
แม่งเอ้ยกูพลาดชิบหายเลย
อะไรของมึงบ่นเหี้ยอยู่เฉยไม่เป็นนะ
มึงไม่เก่ามาดีวะ
รีดิรี ต่อไปนี่ก็เป็นการย้อน
กระโดดดิไอ้แบงค์กระโดดแบงค์กระโดด
แม็ก แหว
ตกทำที่อะไร
เอาหุย เอาไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไปไหนวะ มันกดอันติหายตัวแล้วโอ้โห อ้าวหาย
นี่ไงสัตว์เงือบดิมึง
พี่ทุกคนข้างบนครับอันตรายครับหายครับมันขึ้นไปหามึงครับกูเห็นครับ
จะไม่เคยปี
ขอให้โชคดีฟุก ไป
ยังมีทางใดที่ ใจ
กลับคู่แล้ว
กลับตีอยู่ตรงเหี้ย
เลือดแค่นี้แม่งได้แป๊บเดียวก็ตายแล้ว ไอ้กลางแม่งก็ติ๊กนะ
อ้าวก็กูบอกอยู่เห็นป่ะมันขึ้นไปหามึงไงสัตว์
ก็มันก็ไม่ทันอ่ะ มันอดแดก ออกเลยเดี๋ยววะเล่นแจ็คครั้งแรก
ออกเหี้ยออกจากเกม ออกจากเกมเลย
<laughs> มุกใครว่าลืมละ อ๋อใครหลุดวะ
ไม่มีบทบาทเลย
ไอ้แบงค์ไอ้ฟุก ทำไมมันเงียบจังวะ
ไม่รู้
มั่นใจเลยฟุกปิดทีวีมันเลยเงียบไม่ก็ไอ้ฟุกปิดไมค์
ไม่รู้ ดูหนังโป๊อยู่ทุย
หอยหลอด
ไอ้
ตรงกลางโอ้ยเจ็บ เอาแบงค์ โอ้โหได้ครับสวยงามครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยว
ตาย
โอ้มาไงวะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อ
โอ้ไอสัตว์กูกำลังจะดีใจเลยแม่งไม่ได้รู้สึกอาหารเลยแม่งเฮ้ย
<laughs> เดินมาปัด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  ไอ้ฟุกแม่งดูหนังโป๊
กลางแตกแล้วมั้งหนี
แม็กแม็กโอ้โห
ฮะ อะไรนะ
โอ้โห ไหวปะวะ
เดี๋ยว
แม็กไอ้แบงค์อันติมันกี่วิวะ
อันตีใครอ่ะ
เดี๋ยว
อันติเนี่ย
วาวิกวาวิกวาวิก
อันตีเหรอไม่รู้ดิกูกำลังไปฆ่าวอลบิ
เดี๋ยวยืนรอวาวิกกันอยู่ไหนวะ
อันตีของใครวะ
นี่ไง
ฆ่าแม่งดิสัตว์มันไส้
มาใกล้ตี
ล่อแม่งเลยล่อแม่งโอ้โห
อ้าว
โอ้ยิงได้อยู่ <laughs> โอ้พร้อมกันหมดเลย
เงือบอะ
เดินไปปุ๊บปุ๊ ระเบิดขวด
หงายท้องไงเนี่ย
อย่ามาแย่งคีบกูไอ้สัตว์
เว้นดาดาเว้น
เข้าไปดูดิ
โอ้ย
ยังคงรักเธอไม่เคย
อ้าวเฮียอยู่นี่
ใจเย็นๆเลยใจเย็นๆ
โดดดิแม็กหมุนเข้าไปอะว่ากูฆ่าได้
ไม่
เออเรื่องของมึงแล้วกัน
ไม่ฆ่าจะฆ่าเอง แหวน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 เล่นแจ็คเป็นแล้วโอ้ยไอหอกปุ๊บ เดี๋ยวมันเมียนติฮะไม่คุ้มว่ะ
เรื่องของมึง
ไปแล้วไปกลางก็ได้วะ
เล่นแม่ง มันจะเอาไอ้สัตว์ฮะ เออมึงไม่ช่วยกูใช่ไหม
ช่วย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 แล้วช่วยแล้ว
ช่วยเฮียกูจะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปหามึงแล้วกูขึ้นไปหามึงแล้ว
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห
อ้าว
โอ้
ซาโยนาระซาสึเกะเพื่อนรัก
อ้าวแล้วแม่งตายได้ไงวะ
กลับไปดิมึงจะหมุนอีก หมุนใส่หน้าแม่งดิเออกลับมา
เขาเรียกว่าเทคนิคดีเว้ย
แล้วกูจะมา
ถุย มึงก็ขึ้นไปฆ่ามันดีมันเปราะบางมาก
เหรอ
เลย
แบงค์กลับแล้วว่ะกลัวโดนลุมไม่เอาไม่ชอบอ่ะ